ตอนนี้เนี่ยมีสตาร์ดังที่เขาเรียกว่ามีโอกาสย้ายทีม แล้วก็ย้ายทีมไปแล้วหลายๆคนสำหรับเด็กอายุไม่เท่าไหร่เนี่ย
เขาเรียกว่าซื้ออนาคต
แต่ว่าซื้อยามาดีกว่าไหมอายุประมาณ
ตกลงยามาอยู่ยะลาปะเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พอในกลับมาพูดถึง Transfer Market หลังจากยูโร 2024 จบลงนะฮะ
อืม
คือตอนนี้เนี่ยมีสตาร์ดังที่เขาเรียกว่ามีโอกาสย้ายทีม แล้วก็ย้ายทีมไปแล้วหลายๆคน
อืม
นะเราเริ่มต้นจากทีมแชมป์ยูโรปีนี้เลยกว่าไหมสเปน
alvaro morata ล่าสุดมีข่าวกับเอซีมิลาน
เอซีมิลานใช่ครับก็ถ้าสมมติเขาไปในจังหวะเนี้ยก็ถือว่าถูกต้องนะเพราะว่าชิลูก็อายุเริ่มเยอะแล้วก็น่าจะย้ายทีมแล้วทีนี้อโมโรต้าไปมิลานก็ถือว่าได้ของดีเลยนะ
ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆแล้ว alvaro morata เขาก็ให้สัมภาษณ์แหละว่าตอนที่เขาใช้ชีวิตอยู่ที่สเปนเขาก็แบบมีสื่อโจมตีเขาเยอะไง
ครับ อืม อืมอืม
เขาก็ไม่ค่อยมีความสุข
อ่า
เขาก็เหมือนเขาอยากย้ายอยู่แล้วด้วย
อ่า
อาจจะไปใช้ชีวิตใหม่ที่อิตาลีก็เป็นได้
อ่าอีกคนหนึ่งที่โหเรียกว่าเป็นแบบ
เนื้อ
โคตร
เนื้อกำลังหอม
หอมอ่ะ อืมหอมจัดเลย
นี่ไง เนี่ยทีมเนี้ยทีมเนี้ยทีมเนี้ย
นี่อยากได้ ผมว่าเขาน่ามีเปอร์เซ็นต์สูงที่เขาสั่นๆเหมือนกันไลฟ์ซิกสั่นๆเหมือนกันนะเขาคือ dani olmo จากไลฟ์ซิกครับ
อุ้ย ดาวซันโว
ยูโร 2024 จากทีมชาติสเปน
อืม โหเนื้อหอมมาก
ใช่ ผมว่าคนนี้ก็คือผมมองว่าเขาน่าจะเป็น
กำลัง
key man สำคัญ
ครับ
แล้วทำไมแมนซิตี้ถึงอยากได้เพราะว่าเขาอาจจะเป็นตัวแทนของเควินเดอบรอยก็ได้
เออ
ถูกไหมเพราะเล่นตำแหน่งเบอร์
ใช่
10คล้ายๆกันด้วย
ถูกถูกถูกไม่ใช่หน้าแบบไม่ใช่หน้าเป้าธรรมชาติ
อืมอืม ใช่
เขาสามารถแบบเป็น false nine ก็ได้
ใช่
เป็นตัวรุกก็ได้
ครับ
สามารถทำประตูได้ดีก็จะเห็นได้จากผลงานในทีมชาติสเปนในบอลยูโร
ครับ อืม
2024 ที่ผ่านมา
ครับ
นี่ก็เป็นเพียงบางส่วน
อืม
แล้วก็มีสเปนอีกคนนึง
ใครครับ
ดาวิดลาย่าไง
อ่า
อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี
อ่า
แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นตัวยืมนะจากเบรนท์ฟอร์ด
อืม อ่าโอเค
แต่ตอนนี้ arsenal ซื้อขาดแล้วครับที่
ครับ
31.9 ล้านยูโร
อืม
เรียบร้อย
ก็ดูฟอร์มมาฤดูกาลนึงแล้วก็ถือว่าเซ็นสัญญาสักทีสำหรับดาวิดยะเล่นดีจริงๆโอเคทีนี้เนี่ย
เซ็นละเรียบร้อย ครับ
ภาพรวมของยูโรตัวสำคัญก็อาจจะประมาณนี้แต่ว่าเราพูดถึง
อืม
ตลาดทั่วไปไหมปีนี้จริงๆเนี่ยเนื่องจากโคปาอเมริกามันยูโรมันเตะพร้อมกันเลย
อืม อืม ใช่
เหมือนกันว่าตลาดซื้อขายมันเงียบเพราะว่ามันมีแมตช์นี้ขึ้นมาแต่หลังจากนี้เนี่ย
ใช่
อาจจะกลับมาคึกคักก็ได้นะ
ครับ
อืม
ขออนุญาตนิดเดียว
ครับ
ยังมีของดียูโรที่ฟรีเอเย่นนะ
ใคร เฮ้ย
คนแรก
ครับ
อาเดรียน ราบิโอไง
อ๋อ
อาเดรียน ราบิโอเนี่ยเขาอยู่ยูเวนตุสตอนนี้ฟรีเอเย่นฮะ
อืม ครับ แต่แก่แล้วปะ
อุ้ยยังไม่นะ
ไม่เหรอ
ยังนะยังได้นะพี่ว่ายังได้ยังได้
อ๋อ โอเคโอเคที่เล่นเป็นทีมชาติฝรั่งเศสถูกไหม
ใช่ไม่แก่กว่าลูก้าโมดริชหรอก ลูก้าโมดริชก็
ราอูลาบิโอประมาณนั้นลาบิโอ
อันนี้ราบิโอ แล้วก็ลูก้าโมดริช
กับ ลูก้าโมดริชเหมือนกัน
ก็ยังเป็นหนึ่งคนที่ยังไม่เลิกเล่นก็ยัง free agent อยู่
ใช่ อ่า
นะยัง free agent เหมือนกัน
อืมอืม
แล้วก็เนื่องจากว่ายูเวนตุสเนี่ยเขาก็ได้ดักลาสลุยด้วยไงมาแทนที่
เออว่ะมันก็เหมือนเป็นตัวแต่ตัวแทนพอดีนะ
ถูกต้องดักลาสลุยจากแอสตันวิลล่ามายูเวนตุสที่
อ๋อ
51.5 ล้านยูโรเลยนะ
โอ้โห
ราคาสูงราคาสูงเลยราคาสูงเลย
สูงสูง ถือว่ายูเวนตุสก็เรียกว่าต้องทำอ่ะเพราะว่ามันต้องการเปลี่ยนผ่านตรงนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่ ขออยากของดีอีกตัวนึง
ใครครับ
ศูนย์หน้าไงนักบาสไงที่พี่แซวไงนักบาสเนเธอร์แลนด์ไง
อ๋อเมมฟิสเดปาย
free agent นะ
อุ้ย ใครจะซื้ออาจารย์
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
เขาก็ยัง free agent อยู่ครับก็ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นี่ที่ว่าก็ถือว่า อะไรคูมันยังให้ความสำคัญนะเป็นศูนย์หน้าตัวหลัก
อืม อืม
แต่ว่าในทางบอลลีกก็ยัง free agent อยู่
อืมอืม
นะครับเอาคนต่อไปเลยดีกว่า
มาเราไล่จากทีมพรีเมียร์ลีกด้วยกันที่ว่าตอนนี้ตลาดพรีเมียร์ลีกเริ่มกลับมาคึกคักแล้วเมื่อกี้คนแรกก็คือเดวิดอลายาย้ายไปแล้วใช่ไหม
เตียก ทีมพรีเมียร์ลีก ครับ ดาวิดลายาดักลาสลุย
มา ลากาสลุยไปแล้วเราข้ามมาที่ตัว
chelsea
chelsea อ่ะ
หลายตัวนะ
chelsea นี่ออกเข้าเต็มไปหมดเลย
เรียกว่าในระหว่างที่มัน ยูโรกำลังเริ่ม
ครับ
คีนันดิวสบรีฮอล
อ่า
ไปแล้ว
อ๋อย้ายตามผัวไปเอ้ยไม่ใช่
จากเลส
<laughs> ย้ายตามเพื่อนกันทีม
ผู้จัดการทีมสิ
อ๋อ
เอนโซมาเรสกาครับเขาย้ายไปคุมที่
อ่า
chelsea ตอนนี้ก็หนีบคีนันดิวสบรีฮอลไปแล้ว
แล้วมันมีคนหนึ่งจันก็คือตัวนี้น่ะก็ย้ายก่อนตลาดก่อนย้ายก่อนยูโรจะเริ่มขึ้นก็คือโตซุนอาเดเมโยโย
ครับ ฮะ
เอาใหม่ที่
ขออีกทีนี้อะไรโยโย่นะ
<laughs> โตซุนอาดีมาเลโย
โอ้โห
<laughs> อ่านผิดอยู่เลย
ว้า
เออ
ใครอ่ะ
มันเป็น free agent ที่เป็นกองหลัง
อ๋อเหรอ
จากฟูแล่ม
วิ
อืม
เอ๊ะ
แล้วตัวสูงใหญ่แล้วตอนแรกแย่งกับนิโคลสันแต่นิโคลสันแห้วไปเพราะว่า
โห
chelsea แม่งปาด ก็เป็น free agent แต่ว่าย้ายมา chelsea
พี่ชอบชื่อจังเลยว่ะ
เดี๋ยวอ่านใหม่ได้ไหมตัวอาเดมาโย
อันนี้นอกสคริปต์เนี่ยหาเลยไม่ได้เตรียมเนี่ย
เอ อไม่ได้เสีย
สดๆเลย
อ่ะ
อ้าวคนต่อไป
ไอ้ไม่ไอ้คนที่ย้ายเข้ามันจะมีใครไหม
มีอีกไหม
มีไหมผมน่าจะหมดแล้วนะ
เชลซี มีเอียนแมเซนของ chelsea ไงตัวยืม
อันนั้นย้ายออกปะ
อ๋อย้ายออกขอโทษย้ายออก
เออมันมีย้ายเข้ามีย้ายออก
ไม่มีละ
ไอตัวย้ายออกจริงๆมีหลายตัวเลยอย่างคนแรกที่เป็นตำนาน legend ละทีโก้ซิลวา
เตียโกสวาไปไหนฟรีด้วยไปฟรีด้วย
ไปไหน อืม
ไปฟูมิเนนเซ่
อ๋อทีมของบราซิลใช่ไหม
ใช่
โอเค
แล้วก็ฮาคิมชีเยกลืมกันไปยัง
โอ้โห จีเอ็กจริงๆแม่งเสียดายมันนะ
คือเขาปล่อยให้กาลาตาสลายยืมไป
พรสวรรค์อ่ะ ใครไปปล่อยยืมแล้วก็เล่นดี
เล่นดีตอนนี้ก็เลยปล่อยไปเสียเลยแต่ก็ไม่มีค่าตัวด้วยนะ
ปล่อยไปเลย โอ้โห
ปล่อยฟรีไปเสียเลยฮาคิมชีเยก
เรียกว่าตามกฎบอสแมนหรือเปล่าไม่รู้นะไม่มีค่าตัวด้วย
เอ๊ะ กดบอสแมนเดี๋ยวแปะใครยังไม่ได้เคยศึกษาเนี่ยแปะไว้ตรงนี้
<laughs> มันมีตัวหนึ่งที่เป็นดาวรุ่งที่ไปแจ้งเกิดกับดอร์ทมุนด์มาก็คือเอียนแมสเซนนั่นแหละ
แบ็กซ้าย
ใช่
เยแมเซน
ก็คือโดดเด่นมากกับดอร์ทมุนด์และเล่น UCL เล่นดีนะ
ก็ติดทีมเล่นยูโร 2024 ด้วย
แต่ก็ไม่มีโอกาสเฉยๆเท่านั้นเองสำหรับการเล่นเป็นตัวจริง
นะ ใช่ ครับก็ไปที่แอสตันวิลล่าด้วยค่าตัว 44.5 ล้านยูโรเรียบร้อย
จริงๆจริงๆวิลล่าได้ของดีเยอะนะเพราะว่าจากการขายดากาสลุยเนี่ยมันทำให้มีเงินเต็มถุงเงินถังเลยมาจับจ่ายใช้สอยล่าสุดเหมือนไปซื้อไอ้นี่มาคามารอนอาเชอร์
โอ้ย ใช่
ที่เป็นกองหน้าของ ไอ้แบไอ้นะเชฟยูอ่ะที่เป็นกองหน้า
อืมอ่า
เหมือนซื้อกลับก็เป็นเด็กเก่า
อ่า
นั่นวิลล่าแหละแล้วก็ให้เชฟยูแล้วก็นี่ซื้อกลับมาก็เป็นตัวหนึ่งที่ได้มาวิลล่าครับผม
ครับ อืม ครับ แล้วฝากฝั่งของนิวคาสเซิลล่ะ
จริงๆนิวคาสเซิลเนี่ย จากที่ chelsea ใช่ป่ะ
อืม
มันก็คาบเกี่ยวนิวคาสเซิลตรงที่ว่าลุยส์ฮอล
อืม
แบ็กซ้ายที่ chelsea ปล่อยให้นิวคาสเซิลยืมลองใช้ดูแล้วก็ยืมใช้ก็คือดีดีดีแอบดี
อืมอืมอืม แอบดิ
แอบดีก็เลยนิวคาสเซิลเลยซื้อขาดตามออปชั่น
ขายขาด ซื้อขาด33 ล้านยูโรกันไป
โหได้ว่าแพงกันนะ
ลูอิสฮอล
สำหรับเด็กอายุไม่เท่าไหร่เนี่ย
เขาเรียกว่าซื้ออนาคต
แต่ว่าซื้อยามาดีกว่าไหมอายุประมาณ
ตกลงยามาอยู่ในลาปะเนี่ย
เฮ้ยเวลา
มันมายังไงวะ <laughs> ยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะที่มา
เออ อ่ะ
ต่อไปก็คือทีมน้องใหม่
ครับ
อิปสวิชมีเคลื่อนไหวเหมือนกันเอาตัวหลักๆตัวเดียวแล้วกันเพราะว่าราคามันสูงนิดนึงก็คือโอมารีฮัตชินสัน
อืม อืม อุ้ย
ซื้อมาในราคาที่ 23.5 ล้านยูโรเลยนะ
โอ้ถือว่าเป็นการทุ่มของทีมน้องใหม่เหมือนกันนะ
เสื้อสวยด้วย
อ๋อ
เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะหยิบมาใส่ในรายการบ้าง
ครับผม
นะครับ
ข้ามฟากไป
โอ้
ที่ฮอตแนมฮอสเปอร์ไหม
ใช่นี่ขนาดเมื่อกี้พี่พูดว่าลิเวอร์ชอแพง
เออ
นี่ดีกว่าอังเก้เขาไปจับ อาชีเกรมาจากลีส
อาชีเกร
เป็นดาวรุ่งจากลีสอายุเพียง18ย่าง19อุ้ยนี่เทรนอายุน้อยๆมาแรงนะ
อ๋อ ใช่ใช่ก็คือถ้าคุณเก่งเร็วอ่ะผมไม่สนใจเรื่องอายุหรอกถ้าคุณเก่งจริงใช่ไหมประมาณ
โอ้โห 41.25 ล้านยูโรเลยนะ
แพงนะแพงนะ
แพงมาก
เดาว่าน่าเป็นนักเตะที่แบบเรียกว่าเป็น key man สำคัญดีกว่า
มีสิทธิ์เลยมีสิทธิ์แล้วก็
อืม
แม็กซ์คิวแมนฮะย้ายไปร่วมทีมกับเดวิดมอย
อืม
ที่เวสต์แฮม
อืม
ที่ 47.5 ล้านยูโรเหมือนกัน
โอ
โอ้นี่ก็แพง
้ จริงๆจริงๆวูฟตลาดตอนนี้ถือว่ามีแต่ขาออกนะไม่มีขาเข้านะ
อืม
ได้ข่าวว่าเนโต้ก็ไอเปโดเนโต้อะที่เป็นปีกจอมเจ็บอ่ะ
อืม อืม
ก็อาจจะย้ายไปเหมือนกันแต่ไม่รู้ย้ายไปทีมไหนตอนนี้มี
ครับ
chelsea นิวคาสเซิลตามอยู่แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะลงเอยกับทีมไหนครับผม
ครับ ครับ ขอย้ายอีกคนนึงแต่ไม่ใช่ตัว
ครับ
ในบอลยูโรเป็นอยู่ในตัวโคปาอเมริกาลูคัสวาสเกสไง
อืม อ่า
free agent อยู่แล้วตอนนี้
อ่าอ่าอ่า
ฟรีอยู่
อ่าอ่า
ใครประกาศให้ทราบใครยังไม่รู้
โอ้โหแล้วก็เวสเกนนี่เป็นตัวเทพเหมือนกันนะตัวตึงเหมือนกันนะเออ
<laughs> ยังฟรี หลายตัวเหมือนกันนะเนี่ยตัวฟรีๆแล้วของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ
อืม ทีนี้มันมียูโรที่เขาเรียกว่าฟอร์มเตะตาแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เข้าข่ายแล้วมันมีการคุยกันอยู่ก็ไอ้นี่กองหลังของอิตาลีไงคาฟิออรี่
อ๋อตกลงยังไงมีข่าวลิงก์กับหลายทีมเหมือนกัน
นะ ตก เยอะไปหมด
ก็ในช่วงระหว่างที่ช่วงฟุตบอลยูโรมันเตะเนี่ย
ครับ
ก็ เป็นที่แน่นอนแล้ว
อืม
ว่าบอร์ดบริหารไอเนออสของแมนยูเนี่ย
อืม
เขาก็ต่อสัญญาเทนฮากไปอีก3ปี
โอ้เรียกว่าเลือกที่จะให้ไปต่อ
เรียกที่ให้ไปต่อเขาก็มีการเดินเกมเดินเขาเรียกว่าแผน
อืม
roadmap ของเขาที่ว่า
ครับ
คนที่เข้ามาใหม่
ครับ
จะต้องอายุไม่เกิน23ปี
เข้าข่ายดิ
ซึ่งเข้าข่ายแต่ว่า
<laughs> อ่ะ
เทนฮากไม่ได้เลือก
เออ
เขาเรียกว่าอยากจะได้ตำแหน่งไหนให้บอกชื่อตำแหน่งที่อยากจะได้
อืม
แล้วเดี๋ยวทีมงานหลังบ้าน
อืม
นำโดยเจสันวิลค็อก
โอเค
เขาจะไปจิ้มมาว่ามี3คนให้เลือก
อืม
สรุปก็ได้เป็น joshua zirkzee ซึ่งก็เป็นตัวทีมชาติฮอลแลนด์นั่นแหละ
อืม อืม
อาจจะได้ลงมั่งไม่ได้ลงมั่ง
อืม
ก็แปลกเหมือนกันนะ
อืมอืมอืม
ทั้งที่แมนยูเห็นค่า 42.5 ล้านยูโรแต่โรนัลด์คูมัน
อืม อืม
ไปเห็นค่าไอ้นักบาส
อ๋อ
เอาไอ้นักบาสลงเป็นตัวจริง
อ่าอ่าอ่า
แล้วมันก็ไม่ค่อยทำประตูอ่ะยิงชนเสาบ้างอะไรบ้าง
ครับ ก็ลองดูแล้วกันว่าไปยังไงมีคนจริงๆมีขาเข้าก็มีขาออกนะ
คนนี้ก็ฟรีเอเย่นอยู่ นั่นสิ มีสิ
ไอ้ดอนนี่ฟันเดอร์เบกใช่ไหม
ใช่โอ้ไปแสนถูกเลยไปร่วมทีมคีโรนา
อืม โหคิโรนาตัวตึงของสเปนเลยนะตอนนี้เรียกว่ามองข้ามไม่ได้แล้ว
ใช่ ก็เป็นโอกาสนะเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้ฟานไดแบ็กก็ประสบความสำเร็จกับเทนฮากที่อาจจะ
ครับ อืม
ตอนนี้ก็อายุถือว่ายังไม่มากครับ
ครับ
ก็ไปร่วมทีมคีโรนาแต่ค่าตัวถูกมาก
อืม
500,000 ยูโรเท่านั้นเอง
อุ้ย อุ้ยทำไม
แต่ว่ามีออปชั่น
อ๋อ
ถ้าสมมติเล่นดีแล้วทำให้คีโรนาไปต่อได้มันก็จะมีอัพกันขึ้นไป
ก็ไปต่ออืม ปีหน้าน่าจะเล่น UCL ไหมกิโรนาน่าจะไปนะ
คีโรนาได้ไป UCL ครับผมแล้วก็
อ่าโอเคแล้วจริงๆกิโรนาเนี่ยเขาพยายามสร้างทีมโดยมันมีหลายตัวเลยไอ้อย่างซาวิโอที่เป็นแบบบราซิลที่ตอนนี้แมนซิตี้ก็น่าสนใจสนใจอยู่เหมือนกันเล็งๆอยู่
ครับ อืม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 
แล้วก็มีไอ้กองหน้าตัวเป้าที่แข็งๆนั่นแหละ
อืม
มันก็กลายมาตอนนี้กิโรนาก็พยายามสร้างทีมเพื่อที่จะยกระดับตัวเองมากขึ้นอืมใช่ใช่
น่าจับตานะน่าจับตานะน่าจับตาน่าจับตาเหมือนกันแล้วก็ วิลลี่ความบาร่า
อุ้ย
กองหลังตัวความหวังชาวฝรั่งเศส
โอ้ที่มันลงนะที่เจอหงส์นี่
ใช่ที่มันก็แข็งแกร่งนะ
อ่ะ
แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมเยริวแล้ว
อ๋อใจร้อน
10 ล้านยูโร
ไม่รอแล้วว่าจะเป็นตัวจริงก็คือไปก่อนดีกว่าไปเอาประสบการณ์ดีกว่า
ใช่10 ล้านยูโรกันไป
อืม อืมอืม
ก็เป็นนักเตะขาออก
ครับ
ขาเข้าดีจริงๆแมนยูก็มี
อืม
ตัวปล่อยยืมไงแล้วก็กลับมาแล้ว
อ่า อ่า
คนแรกก็เจดอนซันโช
อุ้ย
ได้ข่าวว่ามีการขอโทษขอโพยเทนฮากกันแล้ว
อ๋อแล้วว่า โอเคแสดงว่า
ขอโอกาสให้ผมเถอะ
ขอขมาแล้ว เดินคานเข่าไปหาเทนฮากบอกขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนยูโรจะเริ่ม
อืม
ก็มีเขาเรียกว่าอะไรเป็นไวรัลว่าเทนฮากอะไรนะได้เข้าชิง
อืม
ซันโชก็ได้เข้าชิง UCL เหมือนกันแต่พอสุดท้ายเทนฮากได้ถ้วยแต่ซันโชไม่ได้อะไร
อ่า อ่า อ๋อโอเคโอเค
ก็เลยมีแบบประมาณว่าคานข่าวเข้ามาว่าแบบมี ซันโชปรากฏตัวอยู่ในทีมร่วมซ้อมด้วยแต่ก็
อืมอืม
ยังไม่รู้อนาคตนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไป
งี้มันชิ่งไปหาดอร์ทมุนด์ไหมดอร์ทมุนด์ไม่มีเบอร์10ที่เป็นซานโชแล้วเขาคงใส่จูเลียนบันเป็น playmaker แทนมั้ง
ใช่
ใช่ไหมแต่เต็มตัวสักที
เป็นไปได้ ใช่ ก็เป็นประมาณนี้สำหรับแมนยูแล้วก็จริงๆแล้วในช่วงที่ยูโรมันเตะ
อ่า ครับ
สถานการณ์ของเทนฮากก็ยังคลุมเครือ
อืม
แต่สุดท้ายแล้วก็อย่างที่โจบอกไปเมื่อสักครู่นี้
ครับ
ว่าบอร์ดบริหารอินออสนำโดยเซอร์ jim ratcliffe
อืม
เขาก็มีการ renovate ทีมงานหลังบ้านด้วย
โอเค
มีการต่อสัญญาเทนฮากออกไปจนอีก3ปีแล้วก็มีการเซ็นรุดฟานิสรอย
อืม โอ้โห
กองหน้าระดับตำนานของแมนยูเข้ามาเป็นโค้ชกองหน้า
เออ อืม โอ้โหอย่างนี้ฮอยลุนแม่งร่างทองเลยดิ
มีสิทธิ์
ฮะ เออ
เข้ามา coaching
อ่า
การทำประตูของแมนยูให้มันดียิ่งขึ้น
ครับ
แล้วก็มีการ renovate ทีมงานหลังบ้านเป็นแบบทีมงานของเจสันวิเคราะห์เขาแหละในการทีมแมงมองก็เนี่ยแหละเป็นที่มาว่าถึงได้
ครับ
joshua zirkzee มาเป็นคนแรก
แล้วล่าสุดที่อุ่นเครื่องมาเป็นไง
โอ้โหล่าสุดเมื่อคืนพี่ก็อยากจะดูเหมือนกันนะว่าทีมงานหลังบ้านใหม่เป็นยังไง
อืม อืม เออ
ก็ไปเยือนโรเซนบอร์ก
อุ้ย
ทีมดังของนอร์เวย์
เออ
พี่บอกเลยนะ ไม่มีแค่อะไรเลย <laughs> คือไม่มีทรงเลยครับต้องบอกว่านี่
<laughs> อ่า
ผมก็แฟนแมนยูตัวยงนะแต่ว่าไม่ได้อวยกันคือว่ายังหาทรงไร้ทรงเลยครับทรงการเขาทำไม่มีเลยแต่ก็เมื่อวานก็มีเขาเรียกว่ามีข่าวดีหนึ่งเรื่องก็คือมีประตูดาวดวงใหม่ได้เกิดขึ้นแล้วก็คือราเด็กวิเทค
อ่า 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 อ๋อ ว่า
นายประตูสัญชาติเช็ก
อืม ครับ
อายุเพียง20ปีเมื่อวานเซฟมากๆเลย
อืม แล้วว่าคิดว่าจะมาลองแทนโอนาน่าได้ไหมล่ะ
จัง คงจะยากอ่ะ
อ๋อ
จังๆเลยนะ 2-3 จังหวะเลย
<laughs> อ่าอ่า ครับ
มีแล้วก็มีโรเซนบอกเขายิงชนเสาชนคานเองด้วยแหละ
อืมอืมอืม
คือว่าเมื่อวานเนี่ยแมนยูเนี่ยได้นายประตูตัวฉกาจมาอีกคนนึง
อืมอืมอืม
แล้วก็ได้โชคลางมา
ครับ
เขาเรียกว่าเหนียวใช้ได้เลย
โอเค
ก็เนี่ยแหละเป็นที่สรุปว่าคือมีสื่อเขาไปสัมภาษณ์
อืม
เซอร์ jim ratcliffe
ครับ
ว่าทำไมคุณถึงไปต่อเทนฮาก
อืม
เขาสองเหตุผลหลักๆครับ
ครับ
ก็คือเขาดูเหตุเขาเรียกว่าผลงานที่ผ่านมา
ครับ
ของเจ้าพี่โลนเทนฮาก
อืม
ว่าตอนอยู่อาแจกเขาผลงานดีไง
อืม
แล้วก็อีกเหตุผลที่2ก็คือตลอด11ปีที่ผ่านมา
อืม
แมนยูเนี่ยมีผู้จัดการทีมเนี่ยตั้ง7คน
อ่ะ
แต่ไม่มีใครมีผลงานจับต้องได้เหมือนเทนฮากเลย
อ๋อก็ดูแต่ละคนที่เข้ามาสิแหมใช่ไหมโซชาใครอะ
โอ้ยมีนี่ไง เดวิดมอยก็ อยู่หนึ่งในนั้นด้วยนะ
<laughs> จะเป็นมอยได้แชมป์แบบได้แชมป์ด้วยนะโอ้แต่แมนยูก็ไม่ได้ว้าวหมดเออ
แล้วก็นี่ไง ศิษย์เอกอะ
ฮะ
ที่ว่าโคโคกอะบาซ่าชื่ออะไรพี่ลืมไปแล้วเนี่ยที่ลงไปนอนมีไว้เราว่านอนโค้ชอะไรตอนถือกระดานอะ
บัวอาร์ตเหรอบัวอาร์ตเหรอ
ไม่ใช่คนนึงโค้ชฮอลแลนด์อะเดี๋ยวพี่ลืมชื่อเลยชื่ออะไรนะ
ใคร อยู่ในปากใช่ไหม
อยู่ที่ปากเลยที่ปาก
อ๋อ
อาจารย์อะไรนะเดี๋ยวกันลืมแล้วเนี่ย ที่ถือกระดานแล้วแบบทำเป็นล้มล้มเป็นเดี๋ยวไปตัดเอานะ
เออ เอาทีนี้ถ้าเดี๋ยว EP หน้าให้พี่โมมาเหลาต่อดีกว่าว่า
อืม
ไอ้ทรงดีเนี่ย
ก็แปลว่าเนี่ยเซอร์ jim ratcliffe เนี่ยเขาพิจารณาถึงผลลัพธ์
ผลลัพธ์มากกว่าว่าเล่นบอลห่วยแต่ว่าทรงแต่ว่าได้แชมป์ได้ถ้วยมันดีกว่า
เออ ก็ยังดีกว่าบอลทรงดีแต่ไม่มีแชมป์ไง
โอเค
ซึ่งพี่ก็เห็นด้วยพี่ก็มองว่ามันจับต้องได้ก็ต้องไปต่อ
อืม เอาเหรอ
ใช่ครับ
โอเคนั่นก็ transfer market แล้วก็แมนยูเกร็ดเล็กๆน้อยๆประมาณนี้ถ้าคุณชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วจะว่าสารีจะฟ้องนายวันนี้สวัสดีครับ